คุณเมเปิลพัชชุดาผู้บริหารสาวคนเก่งแห่งบริษัทเวลาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด รวมโดยคุณธัญญาธรโปรดิวเซอร์หนัง และคุณจตุรงค์ผู้กำกับตลกสุดปัง พร้อมกองทัพนักแสดงแถวหน้า อาเล็ก-มิ้นท์-มาร์ช และเหล่าตลกขั้นเทพ อาทิจิ้มชวนชื่น ทงทง นุ้ยเชิญยิ้ม และดาราสาวแอลกมลวัน จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวภาพยนตร์คอมเมดี้แอคชั่นฟอร์มยักษ์แห่งปี เรื่องไชน่าทาวน์ชะช่าหนังใหม่แกะกล่องจากค่ายเวลาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ที่จะพาแฟนหนังทั่วไทย ร่วมแอคชั่นย้อนเวลาคอมเมดี้ชะช่าไปกับภารกิจป่วนพลิกชะตาย้อนเวลาล้างซวย
คือที่มาที่ไปต้องบอกว่าจริงๆตัว บ้านเปิ้ลแล้วก็ครอบครัวของเมเปิ้ลเองเนี่ยเป็นคนจีนด้วยค่ะก็เลยอยากทำเรื่องแรกเนี่ยให้มีสไตล์ความเป็นจีนอยู่ในนั้น ก็เลยทำเรื่องนี้ค่ะไชน่าทาวน์ชะช่าถ้าพูดถึงว่าเป็นหนังแอคชั่น comedy คือมันเป็นใครไม่ได้อะพี่คือมันจริงๆก็ทำการ research มาหลายคนนะคะ แต่พอดูแล้วผลงานที่ผ่านมาของผู้กำกับหลาย ๆ คนไม่ว่าจะใครก็ตามที่เป็นแอคชั่น comedy ก็คือ ต้องเป็นพี่ลงคนเดียวเท่านั้น ก็พยายามจีบค่ะเหมือนจีบผู้ชายอ๋อไม่ใช่ <laughs> ก็ให้พี่เจี๊ยบด้วยค่ะ ให้พี่เจี๊ยบนี่แหละช่วยคุยด้วยอะไรเงี้ยโปรดิวเซอร์ใช่ค่ะ
โปรดิวเซอร์
ก็ช่วยไปคุยอะไรเงี้ยติดต่อว่าขอให้มากำกับเรื่องนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยก็ให้ดูบท นักแสดงอะไรหลาย ๆ อย่างอะไรประมาณนี้ค่ะ
นานมากเป็นปีเพราะว่าพี่เจี๊ยบเข้ามา3 ครั้งนะ
ใช่ เรื่องนี้จริง
ใช่ใช่
เม่งมะเนี่ยผมเม่งมะเนี่ย
ๆต้องบอกว่าเรื่องนี้
เฮ้ยจริงๆเฮ้ยเรื่องจริงนะ
จริงๆ develop มาประมาณ 1 ปี คือเราเอาเรื่องนี้ไปขายที่American Film Market ตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วก็พัฒนาบท develop มาเรื่อยๆ จนมาเป็นไชน่าทาวน์ชะช่านี่แหละค่ะ
สิ่งที่สำคัญก็คืออเล็กแล้วก็น้องมิ้นแล้วก็มาร์ท
อืม
3 คนเนี่ยจึงอยากทำ ไม่นี่ไม่ได้พูดเล่นๆนะ
เอาไม่ใช่หนูเหรอ เอาไม่ใช่หนูเลยเหรอ
เมเปิลไม่ใช่นักแสดงเมเปิลเป็นคนเป็นคนผู้จัด
อ๋อ อ่า
ผู้อำนวยการ
คือถ้าเป็น 3 คนนี้เรามีความรู้สึกว่า
นักแสดง อืม
หนังออกมาต้องดีแน่เพราะว่า หนังเนี่ยมันอยู่ที่นักแสดงเป็นอันดับหนึ่งนะเรื่องราวผู้กำกับเนี่ยตามมานะถ้านักแสดงไม่ชวนเล่นไม่ดีนู่นนี่นั่นปันอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ ไม่เป็นไม่แสดงไม่ดีอ่ะอย่างเงี้ยดีกว่ามันก็จะทำให้หนังไม่ดีนะ
อืม
แต่3 คนที่แสดงดีมาก
เพราะหนังเรื่องนี้มันมีความเป็นหนังที่เท่สวยหล่อเพิ่มมาจากที่เราตลกกันไปแล้วอะไรเงี้ยผมเห็นว่าตรงนี้เป็นเสน่ห์แล้วก็เป็นสิ่งที่ดึงดูดแล้วก็น่าสนใจที่เราก็ภูมิใจที่มีส่วนเอาความตลกไปร่วมในโปรเจกต์นี้ด้วย
ที่ทึ่งหลาย ๆ อย่างก็คืออย่างตัวน้องมิ้นเองเนี่ยค่ะต้องบอกว่าเก่งมาก คือ character คือไม่ใช่แบบไม่ได้เป็นแบบนี้เลย คือเป็นอีกคนนึงที่แบบเฮ้ยน้องน้องทำได้ไงวะ <laughs> คือปกติเป็นคนโคตรที่จะแบบ
เรียบร้อย
เรียบร้อยสุดๆจะพูด
ตัวจริงเขาไม่ใช่งั้นหรอกครับ
จะพูดเหรอ
สิ่งที่
เฉพาะบางคนนะคะ
อุ้ยนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมต่อ
นี่
ขออนุญาต
ปากต่อคำ
หนูได้มาจาก
คือ
ต่อปากต่อคำ
พี่ๆเขาอะ
มาร์ทก็เก่งมากต้องบอกว่าแบบคือเป็นคนที่เล่นแล้วแบบมีความน่ารักมีทุกอย่างบุคลิกน่ารักสองบุคลิกคือมันยากมากแต่น้องทำได้ดีแบบดีแบบดีสุด
สองบุคลิก สองบุคลิก
สิ่งที่เป็นห่วงน้องมิ้นเนี่ยกลัวว่าน้องมิ้นจะเล่นคิวบูได้ไม่ได้
เออใช่พี่
แต่เผอิญน้องมิ้นมีความเป็นนักกีฬาซึ่งแบบว่าพออยู่ในคิวบูโอ้น้องเคลื่อนไหว
ใช่ค่ะ เออ
ใช่ใช่
ได้ดีมากนี่แบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ใช่
จริงมันก็ยากเหมือนกันครับผมแต่ว่าด้วยความที่ คือกองเนี่ยเขาทุ่มทุนมากไม่ใช่แค่ทุ่มเทแต่ทุ่มทุนด้วยสร้างเมืองเอ่ย costume ต่างๆคือแบบบ้านที่เราเห็นอยู่เดี๋ยวจะเห็นในเรื่องนะคือแบบเขาทำขึ้นมาหมดเลยอ่ะแล้วคือมันทำให้พวกเราไม่ต้องใช้จินตนาการอะไรมากครับผมด้วยความที่มันเป็นหนังที่เกี่ยวกับเหตุการณ์สมัยก่อนเนาะ
ย้อนอดีต
มันก็เลยเราถ้าเกิดว่าเขาไม่ทุ่มทุนขนาดนี้เราอาจจะต้องใช้จินตนาการถ้าเกิดถ่ายกับกรีนเนี่ยเราต้องใช้จินตนาการแต่เขาแบบเล่นสร้างขึ้นมาทุกอย่างมันทำให้พวกง่ายต่อนักแสดงด้วยง่ายต่อการถ่ายทำด้วยครับผม
อ่า
เราว่าเราตลกกันแล้วนะแต่ว่าโอ้โหมันเค้นมากเลยอ่ะเค้นอะจนแบบว่าหนักมากมัน
สุด
คือ ที่ตลกของเราอยู่ล่ะมันไม่พออ่ะมันเพิ่มไปอีกหลายเวลมากเลยมันทำให้แบบใช้พลังเยอะมาก
จะบอกว่าตลกเนี่ยอย่าคิดว่าหนังตลกต้องตลกอย่างเดียวต้อง ตลกมันต้องเกี่ยวกับเรื่องฉากนั้นเขาเล่นอะไรอยู่แล้วตลกต้องเกี่ยวกับฉากนั้นตลกต้องเกี่ยวกับเรื่องที่เราเล่นไม่ใช่อยู่ๆคิดจะเล่นตลกก็ตลกตลกตลกไปตลอด
มีเส้นเรื่องกว่าใช่ค่ะ
มันไม่ได้ไง อันนี้สำคัญมากสำหรับความเป็นหนัง
เขาใช้ความเป็นตลกสถานการณ์เยอะมาก
ความพอดีของตลกกับเรื่องเนี้ยมันรู้สึกว่าพอเล่นไปแล้วมันกลมมันทำให้เรื่องดูแบบเหมือนหนังผจญภัยเราได้ผจญภัยไปกับตัวนางเอกที่ทะลุเวลามาแล้วก็เรื่องราวมันสนุกแล้วมันพาให้เราตลกไปในสถานการณ์และโดยตัวของพี่เนี่ยพี่มีความรู้สึกว่าไม่เคยเล่นเป็นผู้ชายเนาะแล้วมันไม่เชื่อตั้งแต่ต้นถ้าเป็นคนอื่นมากำกับก็ไม่เล่นบอกพี่ลองหนูไม่เล่นแบบผู้ชายหนูเล่นไม่ได้ไม่ได้มึงเล่นได้หนูไม่ได้เนี่ยเขาทำจนเล่นได้
อืม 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 เออ
นางรองก็ถ้าหากบทบาทสำคัญ ก็น่าโดนจับตูด
ฉากนั้นต้องรอดูเลย
ฉากนั้นต้องรอดูเลยค่ะเพราะว่าเอาจริงๆพ่อหนูยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำไปว่า
รู้แล้ว
อ๋อ
รู้แล้ว
อ้าวพ่อหนูรู้แล้วเห
รู้แล้วเหรอ
วันนั้นเจอกันที่งานศพแม่พี่จิม
รอ
อืม
ป๋าเข้าไปป๋าสวัสดีครับผมเอาแอลไปเล่นนะครับ แต่ในเรื่องเนี่ยแต่ผมทำไปแล้วนะแต่ว่าผมบอกป๋าก่อนเดี๋ยวป๋าไปดูในหนังแล้วเดี๋ยวป๋าจะด่าผมเรื่องอะไรวะผมให้อเล็กเนี่ยขยี้ตูดควักล้วงแล้วก็เอานิ้วแหย่
ดูหน้า
แล้วป๋าก็ทำได้ไง ป๋าเอสอะทำได้ไง
เออ
มึงจะทำเหี้ยอะไรกันเหรอครับมึง
เกินตกใจไปแล้วเกินตกใจไปแล้ว
แสดงมันได้หมดอยู่แล้วค่ะก็ทุ่มเททุกบทอยู่แล้วค่ะ
คือวันที่อย่ารบกวน
รอบกาล่า
ทุกคนที่อยู่ในนี้นะฮะ16 มกราคมนี้เราเจอกันอีกทีหนึ่งแล้วก็ช่วยเป็นสื่อให้พวกเราหน่อยว่ามีหนังเรื่องไชน่าทาวน์ชะช่ามาฉายให้เราดูมาเล่นให้เราดูนักแสดงก็ อย่างที่เห็นนะพี่อเล็กพี่ไม้พี่มิ้น แล้วก็ตลกก็อย่างที่เห็นนะฮะ
มีอีกเยอะที่ซ่อนอยู่
มีอีกเยอะที่ซ่อนอยู่มีพี่โก้มีพี่เจี๊ยบ
มี
มีอีกหลายคนมีน้องพี
เยอะมาก
มีน้องพี
น้องเฟิร์น
มีเฟิร์นเล่น รับเชิญ เฟิร์นเล่นเป็นทอม
และขอฝากด้วยนะฮะ
หมดแล้ว
วันนี้
เล่าให้ฟังทุกเรื่องเลย
ภาพที่เห็นอยู่เนี่ยผมว่ายังเล็กกว่าที่เราทำงานผมไม่รู้ว่าทีมงานยังเลือกภาพมาไม่พร้อมหรือยังไม่เสร็จแน่เพราะฉะนั้นจริงๆมันยิ่งใหญ่มากกว่าที่เราเห็นตอนนี้
อยากให้ไปดูกันจริงๆค่ะ
ใช่18 มกราคมในโรงภาพยนตร์ครับ